พอเวลาเขียนหนังสือจริงๆเนี่ย มันต้องใช้จินตนาการนะต้องใช้อารมณ์ที่มันต่อเนื่อง นะ บางทีกำลัง ไหลดีๆนี่พอมีคนไปเรียกปุ๊บจบเลย ไปต่อไม่ได้เลยทีนี้ เมื่อคืน นั่งดูเรื่องของ คลาสที่เขาเปิดสอนของฝรั่งนะ สอนเรื่องของการเขียน นะนักเขียนทุกคนเป็นเหมือนกันหมดนะ คือเป็นนักอ่าน อ่านเยอะ อ่านหนังสือ 30-40 เล่มเพื่อที่จะเขียนหนึ่งเล่ม นะอ่านเพื่ออะไรไม่ใช่อ่านเพื่อที่ไปก๊อปปี้เขามาวาง แต่ว่าอ่านเพื่อจะ สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็อาศัยจินตนาการ นะ ดูวิธีการเขียนของคนอื่นเขาอาศัยการสังเกต จากคนรอบด้าน จากสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตนะและเอามาเขียน โดยใส่จินตนาการของตัวเองลงไปนะ อันนี้สำหรับ คนที่เขียนนวนิยายนะ แต่ถ้าเขียนเรื่องของธรรมะอย่างเงี้ยนะ มันไม่ได้อาศัยจินตนาการแต่มันอาศัยประสบการณ์ ไม่ใช่ประสบการณ์ในการเขียนประสบการณ์ในการปฏิบัติ นะทีนี้ปัญหา มีอยู่อย่างเดียวก็คือทำไงถึงจะเชื่อมโยงประสบการณ์ นะ กับ รายละเอียดทั้งหลายเพื่อที่จะให้คนอื่นรู้เรื่องด้วย พอไม่งั้นก็จะ มีช่องว่าง ระหว่างคนเขียนกับคนอ่านคือคนอ่านก็ตามไม่ทัน นะเพราะว่าไม่มีประสบการณ์ตรงเรื่องนั้นอย่างนี้นะ มันก็เลยกลายเป็นหนังสือวิชาการอะไรสักอย่างหนึ่งไปที่ คนไม่อยากอ่านนะ นั่นการ นักเขียนบางคนนี่ นะ ไปหาที่สงบอะไรสักที่หนึ่ง นะหายไปจากโลกเลยนะบางคนเป็นอย่างนั้นนะ หรือนักเขียนบางคนต้องอาศัยอย่างอื่นอย่าง โกเล้งอย่างเงี้ยนะ แล้วก็นักเขียนไทยอีกหลายคนที่เขียนไปแล้วก็เมาไปด้วย นะดื่มเหล้าแล้วก็เขียน นะ เพราะถ้าไม่ดื่มแล้วมันเขียนไม่ออกนี่ก็มี นะ อาศัยความเมาในการสร้างจินตนาการในการเขียนนวนิยายสักเล่มหนึ่งนะ อย่างนั้นก็มีเพราะฉะนั้น เป็นเรื่องเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งถ้าจะว่าแล้วนะ วิธีการที่จะเป็นนักเขียนที่ดีก็คือลงมือเขียนแค่นั้น นะ เพราะว่าต่อให้เรียนรู้เรื่องทฤษฎีอะไรร้อยแปดพันเก้าก็ไม่มีประโยชน์อะไร ลงมือเขียนแล้วก็รอ ฟังคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่น นะแค่นั้นเอง ในคำวิพากษ์วิจารณ์นั่นแหละมันเหมือนเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันภายในขึ้นมานะ ที่ให้ยอมรับคำตำหนิติติงของคนอื่นเขาได้นะ มันไปดูพวกนักเขียน bestseller นะ พวกศิลปินทั้งหลายพวก art ทั้งหลายเนี่ยมันจะมีภาวะอย่างหนึ่งตามมาคือภาวะ ซึมเศร้านะ คนเก่งๆทั้งหลายเนี่ยจะต้องเจอภาวะพวกนี้ก็คือ พอเขียนหนังสือที่ดีสุดออกมาเล่มหนึ่งแล้วเล่มต่อไปจะเครียดละ จะเขียนอะไรดี เขียนแล้วมันจะดีเท่าเล่มเดิมหรือเปล่าหรือดีกว่าเล่มเดิมหรือเปล่าหรือแย่กว่าเล่มเดิมอะไรพวกนี้ นะ มันจะมีภาวะอย่างนี้ขึ้นมานะทีนี้ถ้าไปดูของ คนโบราณนะในสมัยโรมันในสมัยกรีกเนี่ย เขาจะบอกว่าเขาจะมีเทพเจ้า องค์หนึ่ง เป็นเทพเจ้าแห่งปัญญาอะไรเงี้ยที่จะ เข้ามาช่วยให้ ศิลปินคนนั้นหรือนักเขียนคนนั้นนะทำงานออกมาได้อย่างดีเลิศอย่างนี้นะ แต่จะพูดอีกมุมหนึ่งในมุมของพุทธก็จะต้องบอกว่า เป็นวิธีการที่จะเอาอัตตาตัวตนของตนเองออกไป นะเพราะจะมีความรู้สึกว่าจะเขียนดีหรือไม่ดีก็ไม่ใช่ฝีมือเรา คนเดียวนะเป็นฝีมือของเทพทั้งหลายที่เข้ามาช่วย นะ มันจะเขียนดีหรือไม่ดีใครจะวิพากษ์วิจารณ์ยังไงก็จะเหมือนกับปลดตัวเองออกไปส่วนหนึ่ง นะไม่ให้ไปติดอยู่ในอัตตาตัวตนของตัวเองมากเกินไปนักนี่เป็นต้น นะทีนี้ไอ้พวกนักเขียนเนี่ยมันจะมีเซนส์อย่างหนึ่งก็คือ เวลา เขาเขียนหนังสือเนี่ย นะบางอย่างมันผุดขึ้นมาในหัว นะบางคนมากไปกว่านั้นอีกนะเขาบอกเหมือนได้ยินเสียง นะอย่างเช่นคนเขียนบทกวีอย่างเงี้ยเหมือนได้ยินเสียงบทกวีอะไรสักบทหนึ่งมากับสายลม นะทะลุอากาศผ่านเข้ามาในร่างกายของตัวเองเพราะฉะนั้นจะต้องรีบจดบันทึกให้เร็วที่สุด นะ นักเขียนเพลงบางคนเนี่ยขับรถอยู่ นะอยู่ๆมันมีทำนองอะไรที่มันพิสดารโผล่ขึ้นมาในใจเนี่ยเมโลดี้แปลกๆเนี่ย นะ พอคว้าสมุดปากกาไม่ทันก็หายไปเลย เป็นอย่างนั้น แต่ถ้า มาดูจริงๆก็จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องของ ตัว จิตใต้สำนึกนะเป็นตัวภวังคจิตนะถ้าพูดแบบพุทธเรานะ ที่มันเซฟข้อมูลเดิมเอาไว้แล้วมันโผล่ขึ้นมาแป๊บเดียวแค่นั้น พอแป๊บเดียวหายเลย นะ นึกถึงตัวเอง ไปนอนอยู่ที่เสาเดี่ยวโคราชเนี่ย นะเขียนบทกวีหนึ่งเล่ม นะ อยู่ที่นั่นประมาณ15 วันแล้วก็ได้บทกวีมาหนึ่งเล่มนะก็อาศัยวิธีการอย่างเงี้ย สมุดปากกาอยู่ใกล้ตัว นึกไม่ออกก็ปล่อยมันเดินจงกรมนั่งสมาธิ บางทีมันโผล่มาตอนเที่ยงคืนก็ รีบผุดลุกขึ้นมาแล้วก็จดเอาไว้ก่อน นะแรงบันดาลใจนะรายละเอียดเล็กๆอะไรบางอย่างเนี่ยมันสร้างหนังสือได้ทั้งเล่ม นะอาศัยแรงบันดาลใจพวกนี้ นะ มันมาไม่เป็นเวลาเวลาที่หลับอยู่นั่นแหละอยู่ๆมันฝันอะไรไม่รู้แล้วมันตื่นขึ้นมานะ แล้วก็คว้าสมุดปากกามาเขียนเอาไว้ นะถ้าจะมองในแบบของคนที่เชื่อเรื่องของเทพเจ้าอะไรทั้งหลายก็จะต้องบอกว่ามีเทพเจ้ามาดลบันดาลให้นึกออกอย่างนั้น นะ มันคนโบราณนี่ก็มีวิธีการฉลาดในการจัดการตัวเองด้วยการ ยกประโยชน์ส่วนหนึ่งหรือยกความผิดพลาดส่วนหนึ่งให้กับเทพทั้งหลาย นะเพื่อละอัตตาตัวตนของตัวเอง นะทีนี้คนยุคใหม่นักเขียนยุคใหม่ศิลปินยุคใหม่นี่ไม่เป็นอย่างนั้น พอเอาตัวตนของตัวเองใส่เข้าไปเต็มที่เนี่ยก็จะมีความรู้สึก ไม่ดี นะเวลาผลงานออกมาแล้ว นะ feedback กลับมาไม่ดีอย่างนี้เป็นต้น นะ การรับฟัง การยอมรับการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นจึงเป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งนะ มันทำให้เราได้ปรับแก้ตัวเอง นะ วันนี้มีข่าวว่าสลัมที่ใหญ่ที่สุดในมุมไบ หรือเมื่อก่อนเราเรียกว่าบอมเบย์เนี่ยนะ บอมเบย์ในสมัยที่อังกฤษยึดครองอยู่ใช่ไหม ต่อมานะคนอินเดียก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นมุมไบเพื่อที่จะเลี่ยง เลี่ยง อิทธิพลของเดิมของอังกฤษ นะ เพราะว่ามีสลัมที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่นั่นหลายสลัม ในตอนนี้มันมี herd immunity นะมีภูมิคุ้มกัน หมู่เกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่า คนเป็นล้านๆคนที่อยู่ในสลัมเดียวเนี่ยนะ กลายเป็นว่า นะมันอาการติดเชื้อมันลดลงลดลงอย่างน่าประหลาดใจตอนนี้ มันมีภูมิคุ้มกันหมู่ขึ้นมา เพราะอะไรเพราะคนเหล่านี้ ไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงอะไรได้สักอย่างเดียวนะจะเว้นระยะห่างอะไรก็ไม่ได้สักอย่าง นะคนแออัดยัดเยียดมาก นะ นั้นพอมัน ลำบากเข้าจริงๆเนี่ยนะปรากฏว่ามัน ไปสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ขึ้นมาได้ นะ นั่นเหมือนกันคนยากไร้ทั้งหลายพวกที่กรรมกรแบกหามคนที่ลำบากคนจนจริงๆเนี่ย นะมันจะมีวิธีการอย่างหนึ่งก็คือวิธีการที่จะนะยอมรับวิธีการที่จะต้อนรับความ ยากลำบากทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นกับชีวิต นะได้ง่ายกว่าคนที่ร่ำรวย นะคนที่มีโอกาสทางสังคมต้องสูงเนี่ย นะทนความทุกข์ได้มากกว่านั่นเถอะ นะ อันนี้เป็นเรื่องที่ธรรมชาติมันทำให้เป็นอย่างนั้น นะ เพราะฉะนั้น เวลาเราภาวนาเนี่ยเวลาเจอความทุกข์มากๆเนี่ย นะถ้าทนกับมันอยู่ได้นะทนที่จะเรียนรู้กับมันอยู่ได้เนี่ยมันก็จะสร้างภูมิคุ้มกันภายในจิตของเราขึ้นมาเองโดยธรรมชาติของมัน นะที่จะต้องอยู่กับมันให้ได้ที่จะต้องรู้จักแก้ไขตัวเองนี่เป็นต้น นะถ้าจะว่าไปแล้วมันเป็นเรื่องเดียวกับเรื่องอื่นๆทั้งหมดนั่นแหละแม้เรื่องของการเขียนนี่นะพอมันบีบคั้นมากๆมากๆเข้านะมันก็หลุดออกมาจากกรอบ นะหลุดออกมาจากความเครียดความทุกข์นั่นเองนี่นะ อันนี้เป็นธรรมชาติอยู่อย่างนั้น นั่นก็แค่เล่าให้ฟังวันนี้นะ แต่นี้เรามีหน้าที่อะไรที่จะต้องทำก็ทำไป ทำไปแล้วก็เรียนรู้ไปแค่นั้นเอง อย่ามัวแต่มองคนอื่น นะ มันไม่มีทางที่ เราจะเอาอีกคนหนึ่งไปเปรียบเทียบกับอีกคนหนึ่งเพื่อวัดผลงานกัน นะเพราะแต่ละคนต่างก็มีหน้าที่ที่แตกต่างกันไปมีความสามารถ ที่มันแตกต่างกันไป นะ เหมือนในวัดอย่างเงี้ย นะพระแต่ละรูปมีหน้าที่เฉพาะอยู่ตอนนี้ นะเราจะเอาไปเทียบว่าทำไมคนน้น ทำมากคนนี้ทำน้อยมันเทียบไม่ได้ นะมันเทียบไม่ได้เพราะว่ามันคนละงานกัน ต่างคนต่างมีงานเฉพาะของตนเอง นะโยมทั้งหลายก็เหมือนกันนะจะเอาเราไปเทียบกับคนอื่นก็ไม่ได้ นะบุญบารมีวาสนาอะไรแต่ละอย่างที่เราสั่งสมมานะวิบากกรรมทั้งหลายเงี้ยมันแตกต่างกัน นะเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็ต่างทำหน้าที่ของตนเอง นะแต่ว่า จะทำหน้าที่อะไรก็แล้วแต่นะ ก็ล้วนแล้วแต่ต้องเป็นการกระทำเพื่อ จะต้องพัฒนาตัวเองทั้งนั้นนะแต่ละคนพัฒนางานตัวเอง อย่างแรกคือพัฒนางานตัวเองอย่างที่สองคือพัฒนาใจตัวเอง นะทำไงถึงจะไม่ให้ทุกข์กับงานที่ตนเองทำ ที่จริงแล้วในวัดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ได้ทำอะไรเพื่อตัวเอง ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นเมื่อไม่ได้ทำอะไรเพื่อตัวเองเนี่ย นะความทุกข์ในความอันเกิดจากความคาดหวัง มันจะลดลงไปเยอะนะมันไม่เหมือนกับที่เรา ทำธุรกิจทำหมากินอะไรอยู่นอกวัด ดังนั้นเราทำเพื่อตัวเองทำเพื่อครอบครัว แล้วมันก็อยู่กับความคาดหวัง อยู่ความต้องการนะแต่ว่าพอทำอะไรในวัดเนี่ยมันจะทำคนละอย่างกันก็คือเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเราทำเพื่อส่วนรวม นั้นทำเพื่อส่วนรวมนี่ทำไงเราถึงจะไม่ทุกข์ การคาดหวังไม่ใช่คาดหวังที่จะได้ทรัพย์สินเงินทองละมันเป็นการคาดหวังการยอมรับจากคนอื่น นะ เป็นใครที่วางใจไม่ถูกก็ทุกข์ปางตายนะ มันเหมือนกันกับการเขียนหนังสือที่เล่าให้ฟังทั้งหมดนี่แหละ นะอาตมาเองก็ต้องฝึกใจตัวเองว่าทำไมถึงจะไม่คาดหวัง นะเพราะถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะเหมือนไปอยู่ใน อากาศธาตุอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันว่างไปหมดทั้งหัวเลย คือไม่รู้จะเขียนอะไรอ่ะ นะ นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์3 วันเนี่ยยังคิดอะไรไม่ออกเลยบางที นะหยิบกระดาษปากกามาก็ไม่รู้จะไปต่อยังไงจะเป็นอย่างนั้น นะ วิธีการเดียวที่จะไปให้รอดก็คือเลิกคาดหวังกับตัวเองนะ เลิกคาดหวังกับคนอื่นที่เขาอ่านแล้วเขาจะตำหนิติติงเขาจะวิพากษ์วิจารณ์ยังไงอะไรเงี้ย นะเลิกคาดหวังแค่นั้นเองเพียงแต่ลงมือทำแค่นั้นนะ ลงมือทำขึ้นมาเกิดความชำนาญทีนี้การเขียนเนี่ยมันดีอย่าง จะสังเกตได้ว่านักเขียนที่เป็นนักพูดด้วยเนี่ยจะใช้สำนวนอะไรได้ไพเราะมากกว่า นะแล้วส่วนมากนักพูดทั้งหลายก็เป็นนักเขียนไปด้วยสังเกตดูนะ ทีนี้ถ้าใครที่ไม่ใช่นักเขียน พอมาพูดเข้ามันเรียบเรียงคำพูดไม่ถูกนะสังเกต ฟังพระเทศทีก็ ทีมีความรู้สึกอึดอัดใจว่าเอ๊ะทำไมต้องใช้สำนวนแบบนี้ซึ่งมันขัดหู นะ อย่างนี้เป็นต้น นะอันนี้เป็นเรื่องที่ มันเกื้อกูลกันอยู่อย่างนี้เพราะอะไรไม่ว่าจะเป็นนักพูดหรือนักเขียนล้วนแล้วแต่ต้องเป็นนักอ่านทั้งนั้นมันไปเกี่ยวเนื่องกันอย่างนั้น นักอ่านนักสังเกตการ นะแต่นี้พอมาเทียบกับพวกเราเองนะถ้าเป็นนักภาวนาก็ ต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้เหมือนกันนะก็คือเป็นนักสังเกตการ นะอ่านใจตัวเองเป็นนักอ่านใจตัวเองเป็นนักสังเกตการ นะ เป็นคนที่จะพร้อมจะรับความทุกข์ได้เสมออย่างเงี้ยนี่นักภาวนา ต้องเป็นอย่างนั้นพร้อมที่จะเผชิญกับความจริงของชีวิตอย่างเงี้ย นะ นั่นเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมดเลยนะถ้าเราสังเกตดูให้ดีนะ ต่อให้ ฉันไม่ได้เป็นนักอะไรฉันแค่กวาดถูอยู่แค่นี้นะล้างจาน อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ต้องเป็นนักสังเกตการเหมือนกันว่าทำไงมันถึงจะล้างให้เอี่ยมที่สุดถูให้เอี่ยมที่สุดทำงานยังไงให้มันเร็วที่สุด นะ ให้มันสะอาดที่สุดนะที่จะลำบากน้อยที่สุดอะไรมันเป็นเรื่องเดียวกันนะมันเราภาวนา เราเจอความทุกข์เราก็จะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าทำไงถึงความทุกข์ถึงจะลดลงหรือทำไมถึงจะ อยู่ความทุกข์ได้โดยที่ไม่ต้องกระวนกระวายอะไรมากเกินไปนักเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมด นะมันรวมถึงเรื่องการดำรงชีวิตอย่างอื่นด้วยทั้งหมดมันอันเดียวกัน นะถ้าสังเกตดูให้ดี นั้นหัดเป็น นักอ่านหัดเป็นนักเขียนอะไรที่อยู่ในใจตัวเอง นะ นักสังเกตการณ์ นะ